สวัสดีจ้า วันนี้สาวเลยเอาบรรยากาศที่แม่น้ำแล้วก็ความน่ารักของเด็กๆมาฝากจ้า เราไปดูกันเลยจ้า
น้ำ น้ำมันตื้นแล้วน้องๆเขาจะกินอยู่เลยน้ำเสร็จก็มาขอ โอ้ นี่ แล้วใครมาถึงก่อนได้กินก่อนดินี่ มาเร็วมาลูกมา เบบีให้ลูกก่อนไหม ไอ้น้อง เอ้านี่เบบี เบบี หนูก่อน หนูก็จะเอาแครอทอ่าหนูโอ้ยอันใหญ่ไปลูก อันใหญ่ไป อ่า มาลูกมาลูกมาลูกมาเร็ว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 อันนี้ไปเลย อันใหญ่ๆไปเลย อันเล็กไม่เอาแล้ว หนูโตแล้ว อือหือไม่ไม่กินแล้วแครอทเล็กอ่ะมาแล้ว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 ใครนี่ใครนี่ใครนี่ใครเอ่ยมาแล้วไปกินด้วยกันไปลูกไป อืมเอาไปไหนน้ำมันเอาเอาเอาบรรยากาศดีมากมันไปกินอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะจ๊ะมาถ่ายคลิปให้ดูมันค่ำแล้วอืมมาหกตัววันนี้น้องๆเขาหิวมากเลยแล้วไม่มาก็ไม่ได้กินนะเนี่ยมีคนทั้งห่านทั้งนกพิราบโอ้นี่เราซ่าไม่เห็นมาเลย มาละโหกินไวมากเลยเนี่ย ลูกมาเอามาเร็ว เอาขึ้นทางไหนขึ้นทางไหนหันขวางทาง ไม่ต้อง มาลูกมามาเอาทางนี้มาเร็ว เดี๋ยวนี้กว่าจอยยะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มาเร็ว ลูกเอาอย่าไปแย่งน้อง นะแย่งน้องเฉยเลยเอาลูกมาขึ้นมาขึ้นมาเอาเอายืนให้มาดูก่อนยืนเอาจ้าเออ baby baby มาเอาใหญ่ๆนี่มาลูกมา baby โอ้ยกินอะไร อันนี้เอาลูกอ่ะ อันมาเริ่มเลยนี่เอาอึ๊บ ไอตัวเล็กขึ้นมาลูกขึ้นมาอ่ะ อย่าจิกน้อง เลี้ยงแล้วก็รัก รักมาก มาหกตัวแต่วันนี้มาถึงได้ยินเสียงแล้ว พอได้ยินเสียงก็เลยนะพากระดิ่ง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 มาเลยไม่ได้กลัวใครเลย แครอทหมดไปโลที่สอง มาเลยลูกมา อย่าไปแย่งกันมาเอานี่เร็วมามามาขึ้นมาเอา ขึ้นมาสิ มาทุจ้ากันก่อนทุจ้ากันก่อนทุจ้ากันก่อนทุจ้า ทุจ้ายังไงลูกทุจ้า โอ้ยยืนกันสิบ่ไหว มันลำบากกว่านั้นจะลูกยืนอ่ะขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมาตัวเล็กดุมดิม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 เออ อย่ากวนน้องสินะ มาลูกมา เอาอันเล็กทิ้งเอาอันใหญ่เฉยเลยเอาลูกเอาลูก โอ้ยคิงแครอทหมดเลย มาเอามาลูกมา มาเร็ว มาอุ่นลาดิ มาลูกอ่ะเร็วเร็วเร็ว มานี่อ่ะมาเร็วเร็วเร็ว ไม่อยากขึ้นแง่กันอยู่มันนี่ เอาลูกอ่ะ นั่นจิกน้อง วุ่นวายหน่อยเลยจ้าทั้งหัน อย่าทำน้องดิเอา เอาไปลูกเอาไป แครอทหมดคนมันหลาย นี่มาเลย มันได้กินอะไร เอาแครอทไหมเอาแครอทไหมเอาแครอทไหม แต่ละมือแม่เลยได้มือแม่ มาเอาเลยมาเอามาเอา มาเอา <laughs> จ้าว แล้วไปแย่งน้องอีก เอาโฟโต้แม่คนเดินนี่เสียทีเนาะ นั่นเจ้ายา มันน่ะจะเตียน่ะ ใช้เจ้าเย่ใช้เวลาเจ้าเย่ ใช้หมดเลย <laughs> เด้ เอ้ย พูดใครรออยู่นู้น